นะครับสายปลาวันนี้เพิ่งกำลังจะปล่อยนะครับ
50 โล อันนี้มาครึ่งนึงก่อน
โอเคครับสวัสดีครับ มาเข้าสู่ช่อง BJP เนาะ วันนี้ มาตามสัญญาของน้าไอ้นะครับ อาหารลั้นลานะ อยู่ที่บ่อตกปลาบ้านสวนนะครับแม่ริมนะครับ นู่นลงไปแล้ววันนี้เล่นระยะ36เนาะเพื่อนๆเนาะ ปลาเพิ่งปล่อยเมื่อกี้นะ50 โลปลาใหม่ๆสิงๆ อาการไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โดนแล้วนะหนึ่งตัว หย่อนริมฝั่งเลยครับ มัน ฮะ สองตัวแล้วนะครับผม โอ้ลื่นแล้วเฮ้ย 21จ้อมเหีย12 ป่านอนหิมต่อฟัง ตกใกล้นะเพื่อนริมตะฝั่งเลยนะ ปลากินริมตะฝั่งนะครับ ฮะ คอกะ คอไหน เนี่ยนอนกะนี่เหรอ นี่แก ลักฐานไว้นะ นี่ครับ3 ตัวนะ ประมงชายฝั่ง <laughs> ฮะ โตดคนปล่อยวะเนอะ โตดคนปล่อยวะ เต็มปากเต็มปากนะ เต็มปากหมดกูตัวนะ เอา มา กองตั้งละ มันหน่อยกับนี้กองใหญ่เลย
มันมีกับข้างหน้าป่า โอ้มันมาอยู่โฮม ป่ามันเข้าโฮมอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อบ่ายจะเข้าไปปุ้นยังไงพี่ ถ่ายไม่ทันนะเพื่อนๆโดนอีกตัวละ
ข้างตัวเดียวไปใจ ข้างเดียวไงไปใจ
ก็โดนอีกตัวเนาะ
นี่ตัวท่ออย่างว่า ข้างอย่างก็
36ครับพี่ นะครับ โอ้ตายละ ลากปลาแล้วงมหอยต่อ บรรยากาศนะ
นี่เบส เบสไปสบายแล้ว
น่าจะแม่นครับ
ถ้ามันดิ้นแสดงว่ามันมีอยู่ มีอยู่ น่าจะมีอยู่ น่าจะมีอยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว ไหลแล้วเนี่ยไหลแล้ว แน่นอนแต่
ปลาอยู่หน้าแต่ไม่เอาเหรอ
ป่ามาหาหมูไปอยู่ได้กับช่าง
ปลาอยู่หน้ากระชังเนี่ย อาหารโนเนมนะครับเนี่ย ไออาหารโนเนมนะ
นี่อาหารโนเนมนะครับ ครับ ครับ
เอาดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ไปละ ไปละ
ไหลแล้ว ดิ้นอยู่เฮ้ย
ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ไปละ
ดิ้นอยู่ มันโยกหน่อยถอนหน่อย อือหือ อือหือ
ลงเข้า
โอ้ยสวยงาม ลงอาหารใหม่นะครับลงอาหารใหม่
โอ้โหสอน
ถอนนะรวดเลยนะเดิน เดินครับเดินโอ้ย
ไปแล้ว
รอก่อน
เอาปล่อยมันลงคอเลย
ปล่อยก่อนครับปล่อยมันลงก่อน เนี่ยเอาเลย เอาเลยโอ้ยังบ่ดู พอแล้วครับ
ลุกไปเหี่ยเกี่ย
มันหนาวพอให้ดีกว่า ม่วน
เหมือนกันนะ
เหมือนเจ้ามันน่ะกะจะข้างผม
โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมพอละวันนี้ นี่ไปไงเดี๋ยว
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ป่าเลยล่ะอย่ามาจำเลยเนาะ
ครับจำ
ไม่มีไฟเหรอ
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับปลาที่ได้ก็10 กว่านะครับ10 กว่าอาหารที่ใช้ก็ ของ นาตีรันรานะครับ น้าไอ้หุ้นส่วนหลายคน น้าโอมน้าคมนะครับ โปรหนุ่ม โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กำลังใจกับช่อง BJP รัวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ